สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูสมพร ติวาทิน เป็นครูประจำชั้นป.1/3 นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าห้องเรียนนะคะ ในวิชาภาษาไทย ค่ะ เด็กๆคงรู้จักพยัญชนะไทยมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเรียนมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลเทอม2แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาทบทวนพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะ เราอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปักตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก ค่ะ เด็กๆ ได้ฟังเพลงและก็ฝึกอ่านพยัญชนะไทยไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูอยากจะถามนักเรียนว่าพยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ใครตอบได้ตอบมาเลยค่ะ ค่ะ มีทั้งหมด 44 ตัวใช่ไหมคะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เก่งจังเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาฝึกการคัดลายมือกอไก่ถึงฮอนกฮูกแบบหัวมนตัวเหลี่ยมของสาธิตจุฬานะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจวิธีการเขียนพยัญชนะไทยอย่างถูกวิธี วิธีเขียนแบบง่ายๆและให้เข้าใจซึ่งเราได้แบ่งกลุ่มไว้ 9 กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 ได้แก่พยัญชนะ งองู บอใบไม้ ปอปลา สอฤาษี นอหนู มอม้า พอพาน ฟอฟัน ลอจุฬา ทอทหาร หอหีบ ซึ่งกลุ่มที่ 1 มีพยัญชนะอยู่ทั้งหมด 11 ตัว วิธีการเขียนพยัญชนะกลุ่มที่ 1 ซึ่งเป็นตัวพยัญชนะหัวบนบรรทัด เขียนแบบวนหัวออก ให้นักเรียนฝึกการเขียนโดยการใช้มือวาดกลางอากาศนะคะ ตามลูกศรชี้นะคะ วนหัวออกนะคะ แล้วก็ลากเส้นลงมานะคะ กลุ่มที่ 2 ได้แก่พยัญชนะจอจาน ถอฐาน ฉอฉิ่ง ดอเด็ก ตอเต่า ทอผู้เฒ่า กลุ่มที่ 2 มีทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะคะ วิธีการเขียน พยัญชนะหัวครึ่งบรรทัดนะคะ เขียนแบบวนหัวออกตามรูปภาพ นักเรียนเขียนกลางอากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามลูกศรเลยนะคะ ลากลงมานะคะ กลุ่มที่ 3 ได้แก่พยัญชนะผอผึ้ง ฝอฝา ยอยักษ์ กลุ่มที่ 3 มีทั้งหมดอยู่ 3 ตัว วิธีการเขียนพยัญชนะหัวบนบรรทัด เขียนโดยการวนหัวเข้านะคะ นักเรียนฝึกเขียนกลางอากาศก่อนนะคะ วนหัวเข้านะคะ ลากลงมา กลุ่มที่ 4 ได้แก่พยัญชนะคอควาย คอคน สอศาลา ออ่าง ฮอนกฮูก กลุ่มที่ 4 มีทั้งหมดอยู่ 5 ตัวนะคะ วิธีการเขียน เป็นตัวพยัญชนะหัวครึ่งบรรทัดนะคะ เขียนโดยการวนหัวเข้าเหมือนกันนะคะ นักเรียนใช้นิ้วมือเขียนกลางอากาศนะคะ ตามลูกศรชี้นะคะ กลุ่มที่ 5 ได้แก่พยัญชนะทอถุง ชอกระเชอ นอเนน ยอผู้หญิง ลอลิง สอเสือ กลุ่มนี้มีทั้งหมดอยู่ 6 ตัว วิธีการเขียน เป็นตัวพยัญชนะหัวอยู่บรรทัดล่างนะคะ ล่างบรรทัดนะคะ เขียนโดยการวนหัวเข้า นักเรียนเขียนกลางอากาศเลยค่ะ ฝึกเขียนกลางอากาศนะคะฝึกเขียน วนหัวเข้าแล้วก็ลากขึ้นนะคะ กลุ่มที่ 6 ได้แก่พยัญชนะพอสำเภา ดอชดา ตอปักตัก รอเรือ วอแหวน กลุ่มนี้มีทั้งหมดอยู่ 5 ตัว วิธีการเขียน เป็นตัวพยัญชนะหัวอยู่ล่างบรรทัดนะคะ เขียนโดยการวนหัวออกนะคะนักเรียนเขียนตาม ลูกศรชี้เลยนะคะ กลางอากาศนะคะ เขียน ลากขึ้นนะคะ กลุ่มที่ 7 คือพยัญชนะขอไข่ ชอช้าง กลุ่มนี้มีทั้งหมด 2 ตัว วิธีการเขียน เป็นตัวพยัญชนะหัวอยู่บนบรรทัด หัวสองชั้น เขียนโดยการวนหัวออกนะคะ เขียนกลางอากาศเลยค่ะ วนหัวออกนะคะ วนหัวออกแล้วก็ลากลงมา กลุ่มที่ 8 ได้แก่พยัญชนะขอขวด ซอโซ่ คอละคัง ทอนางมณโฑ กลุ่มนี้มีพยัญชนะอยู่ 4 ตัวนะคะ วิธีการเขียน เป็นตัวพยัญชนะหัวอยู่บนบรรทัด หัวสองชั้น และก็หัวหยักด้วยนะคะ สังเกตให้ดี เขียนด้วยการวนหัวออกเหมือนกันนะคะนักเรียนเขียนวิธีการนะคะ เขียนวนหัวออกนะคะ กลุ่มที่ 9 คือพยัญชนะกอไก่ ทอธง กลุ่มนี้มีทั้งหมดอยู่ 2 ตัว วิธีการเขียน เป็นพยัญชนะไม่มีหัวนะคะ เขียนเส้นขึ้นตรง นักเรียนลากตามลูกศรเลยนะคะเลยค่ะ ขึ้นตรงนะคะ ส่วนทอธงเขียนเส้นลงตรงนะคะลากตามลูกศรเลยค่ะ ค่ะ ครูให้นักเรียนทำฝึกคัดลายมือตั้งแต่กลุ่มที่ 1 ถึงกลุ่มที่ 9 ในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้เราเรียนกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ